สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 606 คลิปนี้พบกับเดอะฮัค ไลอ้อน ว.ไพลินปะทะกับคาเมรอน เชิร์ช นักชกชาวสหรัฐอเมริกา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 หรือ 2024 ในศึกไทยไฟต์อาจารย์ต้อมที่จังหวัดร้อยเอ็ด กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก 77 กิโลกรัมกำหนด 3 ยก ยกละ 3 นาที พัก 1 ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ 3 ที่จะต้องเจอกันไฟต์แรกนั้นไลอ้อนชนะคะแนนในการต่อยกพิเศษคือยกที่ 4 แบบบอบช้ำกันทั้งคู่ ไฟต์ที่ 2 ไลอ้อนโดนน็อกในยกแรกแค่ 49 วินาที ฉะนั้นการันตีเลยว่าไฟต์ที่ 3 นี่ดุเดือดตรงปกที่ผมลงไว้มันพะยะค่ะ ฉะนั้นไฟต์นี้ถือว่าชี้ชะตาให้มันรู้แล้วรู้แรดกันไปเลย รับรองคุณภาพตรงปกมันพะยะค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระ เชิญสลาลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
กระโดดขึ้นมาย่องเขาละ ไลออน หรือสิงโตหรือเปล่า <laughs> อ้าวเต้นเยาะเยาะแยะแยะ อ้าวอาจารย์ยงยุทธอภัยโสกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีเพียงผู้เดียวเรียกนักมวยทั้งคู่ เดี๋ยวเตรียมเข้า มาตกลงกติกาโน่นนี่นั่น แต่ตอนนี้ไหว้ครูไปก่อน โน่นนี่นั่นจับหำไปทีหนึ่ง <laughs> ตรวจดูความเรียบร้อยว่าใส่กระจับมาหรือเปล่า มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวย คาเมรอน เชิร์ช นักชกชาวสหรัฐอเมริกา อายุ 34 ปี น้ำหนัก 77 กิโลกรัม สูง 180 เซนติเมตร ชกมา 36 ครั้ง ชนะ 24 แพ้ 12 เสมอหาได้มีไหม ส่วนเดอะฮัค ไลอ้อน ว.ไพลิน อายุ 26 ปี น้ำหนัก 77 กิโลกรัม เท่ากันสูง 175 เซนติเมตร ชกมา 124 ครั้ง ชนะ 83 แพ้ 36 เสมอ 5 ไลอ้อนเป็นชาวนนทบุรี พระตำหนักสง่างาม หรือนามสวนสมเด็จเกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์งามน่ายนต์ศูนย์ราชการ เอาละ ว่ากันไป พุทโธนะโมสังโฆ ใครมีบริกรรมคาถาอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น เด้งเชือกไปทีหนึ่งเขาละไลอ้อน ว.ไพลินอ้าวยกแรกแหกมาน อาจารย์ยงยุทธสับมือชกกางเกงดำนั่นก็คือไลอ้อนส่วนเชิร์ตระหว่างไงกางเกงขาวโดนเตะตัวไปทีหนึ่ง ไงเชิร์ตเตะขวาเข้าไปยังขยับก็หาหัวเคยค้าม้าเคยขี่ เอ้ยโอ้โห ยังไง นี่ก็เป็นไฟที่3ของเขาตามที่ผมบอกไปแล้วนั่นเองอายุแตกต่างกัน8ปีครับสำหรับเชิร์ตนั้นก็ตั้ง34แล้วอ่ะ โทษที เอ๊ะทำไมหูถึง ห้อยตองแต่งตองแต่งมันคืออะไร แต่ก็ต้องเข้าใจว่า ระเบิดหูมาถ้าเป็นห่วงมานี่ไม่เอาสกอตเทปติดคิดดูแล้วกันนะครับ ถ้าหัวแม่มือเนี่ยเข้าไปเกี่ยวตรงนั้นเนี่ยโอ้โหหูขาดใช่ เพราะฉะนั้นต้องเอาเทปติดไว้ก่อนระเบิดหูแปลว่าคนดื้อนะเนี่ย เก่งดำ ยังไงยังไง รู้ทางอย่ารอแลก็แล้วกันเพราะว่าเชิญนั้นมีหมัดแม่ ตอนนั้นก็โดนหมัดนี่เองใน EP ที่2ที่ผมมาลงไว้ให้เนี่ยยกแรกแค่49วินาทียังไง ยังไงก็ถือเอาระยะห่างไว้ก่อนสำหรับไลออนไม่ปะทะไม่บวกมากนักดูชั้นเชิง ไปสักนิดหนึ่งเข้าระยะหมัดนี่ก็พอดีเลยนะนั่นนะ โดนมาแล้วไฟที่สอง ยังบนแล้วก็ลงล่าง เสิร์ชถีบซ้ายเข้าไปโอ้โหกะยอดหน้าเลยไม่เป็นไรโอ้โห แบบหมุนตัวเตะแบบทอร์นาโดอ่ะ <laughs> ฮะ มีเลือดซิบๆออกมาที่หัวคิ้วแล้วอะไร ใช่ไหม ยังดูไม่ถนัด ยัง อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นกับเชิร์ต คาเมรอน ล่อนก็ล่อนเข้ามาสิโอ้โหดอกนี้ ถอยกรูดไปถึงสหรัฐอเมริกาหน่นเอาบ้องหูไปทีหนึ่ง เชิดว่าไงเชิดขยับก็หาโยกก็ต้องสวมหมวกกันน็อกกันน่ะ เพราะเดอะฮักของเรานี่น่ากลัวเหลือเกินดูกล้ามนะ โดนทีนี่แม่ ไม่อยากจะ ไม้หน้าสามนั่นเองครับท่านผู้ชม อย่าบอกว่าต่อยเบาๆถ้าใครโดนแล้วจะรู้สึก เตะ ขวาไปทีหนึ่งเตะบนแล้วยังไงเอาหมดยกแรกแหกมาน เอาดูภาพรีเพลย์ปักเข้าไปโอ้โห ดอกนี้ นี่ขวาตรงแล้วก็เตะตัดเข้าไป ยังไงต่อ โอ้นี่ศอกนี้ได้เลือดไหมเนี่ย งั้นตรงๆกันเลยนี่โอ้ หมุนตัวเตะหนึ่งรอบ360 องศา แบบทอร์นาโดเลยเปี้ยงเข้าไป ถอยกลูดโอ้เสียหลักเข้าไปอ่ะ ว่ายังไงยกที่สองหรือยัง เอาละยกที่สองครับท่านผู้ชม อย่ากลับพริบตา มวยคนนี้คำปอยเอาอีกแล้วเหรอบอกว่าอย่ากระพริบตาพูดยังก็จะน็อกกันก็ไม่รู้ ถ้ากระพริบตามากก็มองไม่เห็นภาพเด็ดๆโอ้โหดอกนี้หงายท้องพงา บางงังอะไรอุดแตกแล้ว ดอกนี้ อย่างสวยงามครับท่านผู้ชมเอาละเรียกเลือด เรียกเลือด <laughs> ลิ้นชักพันแล้วอ่ะ ยังไงยังไง ซออีกทีไลออนคิงหรือเปล่า ถีบซ้ายสกัดไม่เป็นไรเชิดเข้าหาทันทีอู้แลกเลยแลกเลย บ้าเลือดแล้วเชิดบ้าเลือดแล้ว ไม่ธรรมดานะเนี่ยห่างกันตั้ง8 ปีอ่ะ34 กับ 26 ลังนี่ยังกับวัยรุ่นอยู่เลยดูสิครับ แสดงว่ามีความทรหดอดทน ระเบิดหูมาแล้วก็มีแทททูข้างหลังโอ้โห หัวทิ่มหัวตำแต่อึดมากยอมรับว่าอึด ไม้หน้าสามต่อยตีเลยนะเนี่ย หมัดทีนี่ดูดิหัวไหล่เดิงฮักนี่ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยดูบุคลิกเขาอะ กล้ามบึกเลย ออกไปก่อนยังไงเชิดเชิดเสียบเข่าไปที่หนึ่งแล้วก็แลกด้วยศอกของไลออนเอาสวมหมวกกันน็อกเพราะว่า เปิดบาดแผลไปแล้วนี่ ขยับเข้าหากรรมการอย่าบังนะครับท่าน <laughs> โอ้โหเลือดนะครับไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนเนี่ยคงมีหลายแผลดูดิสวมหมวกกันน็อกรอเลยอ่ะปักปักเข้าไป เดอะฮักของเราโอ้โหกะก้านคอเลย ยัง เชิดเดินเข้าหาออกซ้ายไปก่อนแล้วก็โดนทุบบ้องหูไปทีหนึ่ง เชิดเข้าหาโดนทุบบ้องหูไปอีกทีหนึ่งซ้ายขวาเข้าไปโอ้โหกะหักศอก ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะเนี่ยไลออนโดนนะเนี่ยตอนนี้เคี้ยวหมากแล้วเนี่ย ไลออนเคี้ยวหมากแล้วเนี่ยเอ้ย ธรรมดาซะที่ไหน ยังไงเชิดเข้าหาทันทีคาเมรอนเชิดโอ้โหแลกคนละฉึก พี่ต่อยท้องน้องต่อยหน้าทีบสกัดตับฟรีห้าไว้แล้ว ยังไงรอไว้ก่อนระยะให้ครับโอ้โห อาจารย์เขายุให้ชกกันให้ต่อยกันอยู่นั่นแหละ รู้ไหมผมเหนื่อยบอก <laughs> โอ้โหยังไงขยับเข้าหา รับรองครับมวยคู่นี้ยังไง ออกหมัดหมดยกที่สองโอ้โห ภาพนี้น่าเอาลงปกนะเนี่ย แต่ผมเอาภาพอีกภาพหนึ่งไปลงปก มันเสียวสยองอ่ะถ้าไม่ซาดิสก็อย่าดูนะครับต้องบอกว่าซาดิสนิดๆชอบความเจ็บปวดนั่นเองดูสิโอ้โห ดูที่ ดั้งอ่ะ แตกนั่นน่ะแล้วก็หัวคิ้วอีกอ่ะไม่รู้อ่ะดูดิ โอ้โหยังเอา อะไรทุบเลยนะหลายแผลมากเลยอ่ะ หัวคิ้วทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ดั้งอีกเลือดโอ้ยตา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 ย ถ้าไม่ซาดิสห้ามดูนะครับ คุณคำปอยซาดิสหรือเปล่านิดหน่อย <laughs> ก็ถือว่าชอบความรุนแรงเราก็มาดูคู่นี้กันครับเอามึงตีเข้าไปโลด เฮ้ยอายุน้อยก็ได้ตรงนี้ว่าสั้น <laughs> หนวดกันไป เป็นไงพี่เลี้ยงอยู่ข้างล่างก็มีอีกเหรอโน่นกองเชียร์โอ้โห สนุกสนานวาลินก็ว่ากันไปตรงไหนมั่งแผลไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน เอา slow motion replay ให้ดูสักหน่อยนี่ไง ศอกมาก็โดนคืนสิ ถอยกลูดไปนู่นน่ะกระเด็นกระดอนไปถึงสหรัฐนน ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปปักเข้าไปโอ้โห ดอกนี้ทำไมอึดจังอะ สุดยอดเลยเนี่ยมันน่าจะลงอะไม่ลง โอ้ลูกอย่างนี้ยังมายิ้มใส่อีก โอ้โหปักเข้าไปมีหน้าละอมหมากเลยอ่ะ โอ้ยดอกนี้เว้ยตาปลือเลยตาปลือ โอ้ย เจ็บปวดแทน เล่นหมัดตรงเขากินหมากไปเลยอ่ะเอาละยกสุดท้ายอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมอาจารย์อย่า <laughs> ยก สับมือชกยังไงเข่าลอยมาเข้ามาโอ้ย ขวาซ้ายขวาเอ้ยหักศอกเข้าไปอีกทีหนึ่งเสิร์ชเข้ามาโอ้ยศอกเหมือนกันเอาละเว้ยสงครามศอกแล้วพกขวานมาด้วยเหรอ back kick อย่างเงี้ยไม่ใช่จระเข้แล้ว ยังไงดักศอกเข้าไป หมัดดีนัก ยังไงเชิญก็ไม่ยอมแล้วเว้ย บ้าเลือดมาตั้งแต่ยกแรกแล้วนู่นน่ะโดยที่ยิ้มเข้าหายิ้มเข้าหา นึกว่าตัวใหญ่กว่าเหรอน้ำหนักเท่ากันกลัวซะที่ไหนสอยคางไปทีหนึ่ง ทีมสกัดตับฟรีไฮอีกแล้ว ไลออนก็ ไม่ยอม ปะทะใกล้ที่สุดหนีระยะห่างหมัดก่อนเอ้ยรอจังหวะสองอย่างนี้ยังไงสวมหมวกกันน็อกรอยังไงโอ้โห อาวุธครบ กะไว้ก่อนกะซ้ายขวาไว้ก่อน วัดระยะไหมถีบสกัดนำทางยังไง ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา หลบหลีกไปได้ไม่ปะทะไม่จำเป็นเหมือนเก็บคะแนนไว้แล้วล่ะรอจังหวะสองโอ้โหโดนนะนะโดนนะ อย่านะอย่าล้อเล่นนะ ภาษาอีสานว่าย่อเราแหล่นะ นั่น กรรมการก็สับมือชกอาจารย์ยงยุทธอภัยโส ตอนนี้ไม่ให้อภัยนะถ้าไม่ต่อยเอาต้องเข้าหน่อย เฮ้อ โอ้โหใครหรือโดนหลุดเองเนี่ยข่าวดีสำหรับพี่น้องวันแชมเปี้ยนชิพนะฮะรู้สึกว่าข่าวแว่วๆว่า เต็งหนึ่งกับปตท.หมดสัญญากับไทยไฟท์แล้วก็มุ่งหน้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพเรารอฟังรอดูก็แล้วกันเอ้ายังคายอีก <laughs> ยังไงเข้าหาทันที รอมานานอีกคนหนึ่งก็กิตติเนสจแดนระยองนี่ก็อยากจะให้เข้ามาในวันแชมเปี้ยนชิพอยู่แต่ยังติดลิขสิทธิ์ของไทยไฟท์ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มาต่อยนี่นะก็น่าจะโละกันไปเสียที่เอา เสียดายหน่วยก้านเอาโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาขี้โพดโน่นโน่นโน่น โอ้โหถีบยอดหน้าเลยเหรอกะเหรอกะเหรอ เชิดขยับเข้าหาไลออนก็ไม่โอ้ยรอจังหวะรอจังหวะยับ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 วัดระยะออกไหมซ้ายออกไหมอ้าวออกเตะซ้ายแทน ไม่ธรรมดาโอ้กระโดดเตะกระโดดต่อยดิพี่แสนชัยชอบนะ นี่กะก้านคอ ขยับเข้าหา ยับซ้ายขวาเชิดเข้าไปบุกลุยเข้าไป โอ้โหหัวใจนี่สวมหัวใจสิงมาเสียเหลือเกิน โดน ไลออนก็รอเอ้าหมดยกโอ้ก้มลงกราบเป็นศิลปะการต่อสู้แห่งเดียวของโลกนะครับ ที่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประมาณนี้ รู้แพ้รู้ชนะนี่ปกผมเอาลงปกภาพนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ เพราะว่าเห็นหน้าทั้งคู่นี่เละกันทั้งคู่มาอะ แล้วแต่ว่าใครเละมากเละน้อยนั่นเอง แม่ศิลปะแบบนี้มีแห่งเดียวในโลกเป็นการต่อสู้ที่ไม่ซ้ำไม่เติม เป็นไงคุณเดียวคุณเป๊กอยู่ไหมหรือจะดู slow motion ก่อน โอ้โหเจ็บปวดมากเลยล่ะเอาดู replay กันหน่อย ขยับเข้าหาศอกโอ้โห แลกกันอีกคนหนึ่งวงนอกอีกคนหนึ่งวงใน ผลักออกไปยัง นี่ไง ทัดมาลาไว้ก่อนนี่ ทัดไว้ก่อนเมื่อกี้นี่โอ้โหนี่เข่าบินเข่าบิน <laughs> ธรรมดาซะที่ไหนเอาคืนเอาคืนงัด ปั้มหมอแทงเหงือกก็ว่าเนี่ยโอ้โหโดนหลับตาปีเลยคืออะไร โดนอะไรปักเข้าไปบ้องหูขี้หูเตระบำทีหนึ่งก็เตะ กาดกาดนี่แหละกาดไม่สนนะขอเตะไปก่อน นี่ก้มลงกราบเห็นแล้วชื่นใจเหลือเกินครับพี่น้องชาวไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีความเคารพและ นับถือกันเอาคุณเดียวคุณแป๊กเชิญครับ
แน่นอนครับ ครบ 3 ยกนะฮะ
มา
เชื่อว่าหลาย ๆ คนดูนะ 3 ยกก็คุ้มแล้วสำหรับคู่นี้นะครับ ถึงเวลาประกาศผลผู้ชนะครับ
โอ้โห ครับ
มา ผู้ชนะสำหรับแมตช์นี้ The winner ใคร
ขาวหรือดำ ขาวหรือดำ
ผู้ชนะได้แก่ ไลออน วอไพเล
เอ
น
ยินดีด้วยนะคู่นี้นี่เจอกันมาบ่อย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ